กระแสตอบรับยอดเยี่ยมทีเดียวสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตทางช่อง 3 หลังออกอากาศในตอนแรกสามารถสร้างปรากฏการณ์ด้วยยอดดูสดออนไลน์กว่า 400,000 วิวขณะที่เรตติ้งทั่วประเทศก็สูงถึง 6.399 เรียกว่าเปิดตัวดีกว่าตอนแรกของบุพเพสันนิวาสที่อยู่เพียง 3.4 ไปไกล อย่างไรก็ตามคงจะเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปนักถ้าจะเอาปรากฏการณ์การออกอากาศใน2ตอนแรกที่เกิดขึ้นมาเป็นบทสรุปของละครเรื่องนี้โดยเฉพาะหากมองถึงเรตติ้งตอนจบของภาคแรกที่ทำไว้สูงถึง 18.6 แต่กระนั้นหากมองถึงยุทธวิธีต่างๆที่ช่อง 3 ปูทางเอาไว้สำหรับละครเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ไล่ไปตั้งแต่การนำภาคแรกอย่างบุพเพสันนิวาสมาออกอากาศซึ่งมองผิวเผินอาจจะเป็นเรื่องปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษใครๆก็คิดได้แต่ก็ต้องบอกว่าตรงนี้สำคัญมากเนื่องเพราะการออกอากาศของพรหมลิขิตนั้นห่างจากบุพเพสันนิวาสนานถึง 5 ปี การรีรันบุพเพสันนิวาสนอกจากจะเป็นการฟื้นความทรงจำต่างๆแล้วยังเป็นการดึงเอาบรรยากาศและอารมณ์ความสนุกในอดีตให้กลับคืนมา เรียกว่าเป็นการวอร์มอัพคนดูในการจับจังหวะของละครได้เป็นอย่างดีขณะที่การโปรโมทก่อนละครออกอากาศก็ต้องถือว่าน่าสนใจเช่นกันเพราะนอกจากการโหมปูพรมโปรโมทตามปกติทั่วไปแล้วช่อง 3 ยังทำให้พรหมลิขิตเป็นที่สนใจและถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นไปอีกกับการออกข่าวว่าทางช่องได้มีการจดลิขสิทธิ์ละครเรื่องนี้ตั้งแต่เรื่อง costume ไปยันประโยคฮิตซึ่งเป็นการจดลิขสิทธิ์แบบครอบคลุมเป็นครั้งแรกเรียกว่าหากไม่มั่นใจว่าละครของตนเองมีดีก็คงจะไม่ทำกันถึงขนาดนี้อย่างแน่นอนยังมีเรื่องช่วงเวลาการออกอากาศที่ทางช่องเองจัดมาเพื่อละครเรื่องนี้โดยเฉพาะโดย 4 ตอนแรกละครจะออกอากาศวันพุธพฤหัสตามปกติแต่หลังจากนั้นละครจะออกอากาศแบบ 3 วันรวดคือวันจันทร์อังคารและวันพุธส่วนตอนสุดท้ายจะไปจบที่วันจันทร์ที่ 8 ธันวาคมสำหรับ 2 ตอนแรกของพรหมลิขิตที่ออกอากาศไปก็ต้องถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นกัน
ภาษาสองแควเขาเรียกว่า เตะจุ๋ยเจ้าค่ะ
เพราะหากมองถึงธรรมชาติของละครตอนแรกส่วนใหญ่หรือโดยเฉพาะที่เป็นภาคต่อด้วยแล้วล้วนมักจะเริ่มตอนแรกกันด้วยความหวือหวาเน้นปูทางเปิดตัวละครตัวสำคัญสำคัญตัวละครใหม่ๆเพื่อสร้างความตื่นเต้นเร้าอารมณ์ให้น่าติดตามแต่พรหมลิขิตเองกลับเลือกที่จะใช้การเดินเรื่องแบบเรียบๆใช้มุกเดิมๆจังหวะเดิมๆไม่เร่งเร้าอารมณ์คนดูจนบางคนอาจจะรู้สึกถึงความเฉยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวไม่ไปไหนบางคนก็มองว่าจะย้อนทำไมอีกในเมื่อช่องเองก็เพิ่งจะเอาภาคแรกมาฉายไปหมาดๆตรงนี้ถ้ามองถึงจำนวนตอนทั้งหมดของละครก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเพราะพรหมลิขิตนั้นมีจำนวนตอนทั้งหมด 26 ตอนมากกว่าภาคแรก 11 ตอนซึ่งถือว่าเป็นจำนวนตอนที่สูงมากเมื่อเทียบกับจำนวนตอนเฉลี่ยของละครไทยโดยทั่วไปที่ประมาณ 15-16 ตอนเรียกว่าวัดกันไปเลยว่าถ้าไม่ปังยาวก็แป๊กนานสิ่งหนึ่งที่ทำให้บุพเพสันนิวาสประสบความสำเร็จได้ก็เพราะความสนุกสนานของคนดูจากการได้รับความรู้เรื่องราวเหตุการณ์ตลอดจนบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์หลายคนดูแล้วนำมาตีความขยายความถกเถียงกันว่าตรงไหนจริงตรงไหนแต่งเติมซึ่งต้องมาดูกันว่าภาคต่ออย่างพรหมลิขิตจะ balance ส่วนนี้ได้ออกมาอย่างไรโดยไม่ให้คนดูรู้สึกถึงความซ้ำซากจำเจ ที่สำคัญก็คงจะต้องตามลุ้นกันว่าพรหมลิขิตเรื่องนี้จะจบสวยเหมือนดั่งที่ตัวละครการะเกดได้เปรยถึงบั้นปลายของแม่มะลิเอาไว้หรือไม่
ตามนั้นละเจ้าค่ะ
จบสวย
อย่างไร
จบสวย เจ้าค่ะ